เคครับทุกคนแบบนี้นะครับคือสีแอบเป้าหมายของเราคือหาแปรงเฮ้ย
แคนไอ้เหี้ย
ตื้อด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 ื้อเฮ้ย หายตัวโอ้นี่ไงแปรงเกือบเดินผ่านแล้วไหมล่ะโอ้ยซ่า ไอ้โง่เอ้ยซ่า นี่นะครับทุกคนเห็นไหมมันตาเซอร์นะ คนตาเซอร์ก็ เฮ้ยกี่ตัวเนี่ยเฮ้ย มึงจะเดินวนอีกนานไหมกูถามจริงกูไปแล้วนะ ไปแล้วนะบาย ตึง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 จงสงบ ใจต้องไม่หวั่นไหว สงบจิตสงบใจมึงก็อย่าเพิ่งเดินออกมาสิไม่งั้นมันก็ออกมาสิวะเฮ้ย โหตะกี้พี่แอบเตะหางผมนะนี่คือที่ไหนน่ะ สีขาว ผมเดาไว้เลยว่าตรงนี้น่าจะไม่ปลอดภัยแอบตรงไหนไม่ได้แน่นอนคนเดินไปทางไหนครับทุกคนโอ้ย แบบจู่จีอะไรกันนะซาซาอีกละมีความซาซาอีกละ Puzzle door เราต้องไปหาเลขาคณิตมาเพื่อเปิดประตูโอเคละได้เลยโอเคผมก็ ฮะ ซา ซาอยู่ตรงไหนโอ้ย ซา โอเคนี่อาจจะเป็นทางออกซึ่งผมจำไม่ได้หรอกนะค่อยๆเดินมั่วๆเอาแล้วกันเดี๋ยวก็เจอกันใหม่เราจะไปหาทางอ๋อถังสีอยู่ข้างในแสดงว่า เราต้องไปหาประตูที่ให้เติมสีเป็นสีของเราก่อนแล้วเราค่อยไปเอาถังสีอันอื่นไอ้เง่า หายไป ไอ้เง่า โอ้โหยังนี่น่าเดินกลับมาอีก ไปแล้วเด้อนี่ไปนี่เจอละ โอ้ เราเจอเราแอบไม่ได้เลยเพราะตอนนี้เราถือไขควงอยู่นะครับทุกคน แล้วกูทำไงล่ะเนี่ยแล้วนี่คือสีอะไร <laughs> นี่ก็ กูแอบไม่ได้กูแอบไม่ได้กลับมาทำไมเนี่ย โอ้ย ไอ้เง่า โอ้ย ซ่า ซ่าเคยรู้ไหมตอนกูเอาประแจไปไว้น่ะ ว้าย อ้าย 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 โอ้ย ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งวันเนี้ยโอ้ยได้ประแจ please please ฮึบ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 ซ่าไหนวะทางไหนวะทางไหนวะ โอ้ย ไอ้บ้าหยุดอาโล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  มันตรงไหนแล้วนะผมเจอคอน เราจะเข้ายังไงล่ะ คอยดูต้องคอยดู เฮ้ย คือยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ พาคอให้ตายสิถ้าตกนะเริ่มใหม่แน่นอนละจ้ะเบบีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเค โอเค ข้างในคืออะไรไม่รู้ช่างมันผมได้สีส้มสีส้มอ๋อโอ้เจอพอดีเลย เราจะได้เป็นสีเหลืองมานะครับ ผมจำไม่ได้แล้วสีเหลืองตรงไหนสวัสดีเพื่อนไม่มีสีนะ ตรงไหนวะตรงนี้คือตรงไหนน่ะ อ๋อ โอ้เหมือนผมจะโชคดีนะเนี่ย What ที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โหมินิเกมเหรอนี่เราเดินตามนางสาวคนนี้ไปแล้วกันเพื่อนสุดยอดมาก นายนี่เธอนี่สุดยอดจริงๆ โอเค ค่อยๆเดินไปทุกคน ตกมาก็จะร้องนะสุดยอดเพื่อนสุดยอด very good ไปไหนตอนเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเพื่อนโอเคโอเคเธอต้องโดดตรงนี้ใช่ไหมล่ะเพื่อน yes sir โอ้ไอ ไม่ เพื่อนกูไปแล้ว กูก็ไปด้วยตอนนี้ผมเชี่ยวชาญละโอ้เป็นไงเป็นไง แบบว่าคือพับแล้วแหละ นะคือพับพับ ไงต่อไว้ในตรงนี้อ๋อตรงนี้อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ แม่เราจะคือพับคือพับยังไงล่ะคือพับ นี่อ๋อ โอเคครับทุกคนเราจะถึงจุดตายแล้วโอ้ยเธอคนนั้น จะไปถึงแล้ว รอด้วยสิเพื่อนเออ เราต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับทุกคน โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอเคข้างหน้าคือสีเขียว จัดไปเอ้ย what ไปแล้วรู้สึกข้างหน้าไม่ปลอดภัย โอเคปลอดภัยแล้วผมรู้สึกว่าผีจะวิ่งไล่ตามเราไม่ทันนะแต่ก็อยากให้มันวิ่งไล่เถอะสีเขียวสีเขียวสีเขียวรู้สึกเหมือนวิ่งกลับมาที่เดิมแปลกๆเพื่อนเห็นสีเขียวบ้างไหมผมอาจจะฟุกเดินมาเจอก็ได้ โอ้ โอ้ โอ้สุดยอด what yeah เริ่มหมดแรงแคสเกมแล้วเดี๋ยวสิพี่ โอ้โห ฟิวมาอีกแล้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 วข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากูเลยไอ้ชมพู มันอยู่ตามซอกตามหลืบ ใช่ไหม นี่ก็ทางออกโอเคจำไว้ว่า ผมต้องใช้ความจำแล้วว่า สีชมพูอยู่ใกล้ทางออก แล้วกูวนกลับมาที่เดิมได้ไงวะเนี่ย คนผมจะหามันเจอไหมเนี่ยประตูเนี่ยหาประตูเขียวอ่อนเจอไหมวนล่างลงใช่ไหมเนี่ยอาจจะวนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว ทรมานจริงเล่นเกมแบบนี้มันต้องใช้ความจำนะผมเป็นคนที่จำไม่ค่อยเก่งใช้เรื่อยเอ้ยตอนอุ้ยเฮียแล้ว อ้าว หายไป โอ้ my god หาประตูไม่เจอตรงไหนวะ สุดท้ายแล้วฉันก็วนกลับมาที่เดิมทุกคนพอเราจะถอดใจแล้วผมก็จะไปเล่นแบบอื่นแล้วไม่ไหวแล้วเพื่อไม่ใช่ตรงนี้ เออประแจ เออ อ๋อ เออว่าโอ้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 โอเค เฮ้ยทุกคนผมเจอประตูสีเขียวแล้วมันอยู่ในประตูมิดมันอยู่ในโลกอันนี้ขาวดำ โอเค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 อ๋อมีงี้ด้วยนะจำไว้จำไว้จำไว้เช็คทุกห้องเช็คทุกห้องโอ้ข้างหน้าแม่งเซียนปะ เซียนมาก ทำตามทำตาม ไม่เอาเพื่อนกู safety first ว่ะกลัวตกเราเดินใหม่ ได้แล้วไปต่อ สีอะไรเนี่ยโอ้ย ชิ้นส่วน ก็ชิ้นส่วนมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยลืมแล้วเนี่ยโอ้ให้ตายสิผม จำอะไรไม่ค่อยได้ด้วย ใกล้เกิน พี่ อ่ะ ไม่ ผมหายอ่ะ โอ้โห ต้องไล่หมดเลยเหรอจริงไหมเนี่ย <laughs> กูเสียใจอ่ะ ไอหัวเหม่งนั้นมันใครวะลงไปจะเกิดอะไรขึ้น ว้าย น่ากลัวมาก มีสองว้าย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  อย่า Oh my god Oh my god โอ้ดีนะมี set spawn point น่ะเฮ้ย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 ฮึบฮึบฮึบปึ๊บ ชิบปั๊บชิบปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยชิบปั๊บอ่ะจะฮึบปั๊บปั๊บชิบปั๊บปั๊บของกฎของตัวประหลาด ไปไหนต่อแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่า ตรงนี้แน่นอน โอเคทุกคนใช้ spawn point โอ้เป็นประตูเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยออกไงเนี่ย โอ้ย spawn point spawn point ฉันเห็นพวกแกแล้วโอ้ย เขาชี้ไปทางนั้น เฮ้ยเอ้ยฉลาดสุดๆเอ้ย อ้าวเฮ้ยยังไม่ทันเกิดเลย แม่กินกันซะละเอิบหนึ่งที